นี่ครับพี่น้องครับสำหรับกบวันนี้ที่เรามาซื้อ
โอ้ดาวไม่ท้ายเออนะไม่ทับกัน
พี่น้องครับผมครับเนี่ยโอ้สวยงามเลยพี่น้องครับผมวันนี้
ตอนอยู่นะ
สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับผม
ครับผมทีสายครับผม
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาวิถีอีสานเฮาเนาะผมเนาะ
ครับผม
วันนี้กำลังอาจารย์ครับดูนี่
เฮ็ดริม
พี่น้องครับจะเป็น
ไปกันกบออกครับ
ครับผมจะเป็นคักวันนี้หลายพี่น้องครับวันนี้กับพร้อมด้วยทีมงานวิถีอีสานสุโขทุกคนนะครับทั้งพุ่นกะ กำลังเอ็ดอันนั้นกันพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นการเอ็ดบอกบบ่อที่สองพี่น้องเอ้ยทางพุ่นลุงฝนครับผม โอ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดเลยนะครับมื้อนี้ลุงฝนกำลังแต่งสะพานครับพร้อมด้วยลุงอากพี่น้องครับทั้งนั้นก็ได้
สวัสดีครับ
คักแน่หลายคุณพ่อถาลุยแหละพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้
สวัสดีครับพ่อตาวิถีอีสานครับผม
ครับผมครับตอนนี้กำลังเฮ็ดอย่างครับพ่อถาเฮาทั้งนี้
โอ้ยผมว่าเฮ็ดนั่นบ่กบจนที่
บ่อกบพี่น้องครับผมอันนี้บ่อที่สอง
อันบ่อที่สองอันบ่อแรกก็เฮ็ดแล้ว
ติดตัวพี่น้องเลย
ไอ้ บ่อที่
บ่ไงพี่น้องมาอยู่ทาง
สำหรับลูกอ่างมาเลยครับมาแล้วมาจากไปเที่ยวแล้วมาจากไปเที่ยวแล้วเมืองพยัคฆ์
สุดยอดสุดยอด
อันพวกไอ้ FC เมืองพยัคฆ์กับมาเราลูกอ่างมาเลย
<laughs> สุดยอดนะครับครับอันนี้ก็เป็นบ่อกบบ่อที่สองพี่น้องครับว่าง่ายว่าพี่น้องมาเยี่ยมมาหยามเนี่ยอยากกินกบก็ได้กินปลาก็ได้พี่น้องครับผมครับ แล้วก็เลี้ยงไว้กินสำหรับทีมงานนะพ่อพี่น้องครับผู้ใดอยากอะมาอยู่มากินน้ำกันพี่น้อง
มาคือเก่าละ
หลายเฮ็ดไว้ไม่แต่ตอนรับมันไอ้
ครับผม
FC
แฟนคลับเฮาล่ะ FC เฮานี่ล่ะ
ครับผมครับเลี้ยงกบ แต่ว่าส่วนมากแล้วเลี้ยงไว้กินเองเลยพี่น้องครับเลี้ยงไว้สำหรับทีมงานนี่แหละพี่น้องครับอยากมาอยู่มากินน้ำกันเอาไปอยู่ไปกินไปป่นไปแกงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพื้นที่เฮามันเหลือพี่น้องครับผมพื้นที่เหลือก็ใช้เป็นประโยชน์พี่น้องเนาะ สำหรับบ่อแรกอะทั้งนี้พี่น้องครับผม นี่คือกบที่เฮาเอามาปล่อยพี่น้องครับผมครับนี่เป็นกบน้อยพี่น้องครับบ่แม่นอันนี้เอื้อนว่ากบหรือหวกพี่น้องครับซ้ำนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังจะปงกำลังกัดหางพี่น้องครับนี่พี่น้อง กบรุ่นนี้พี่น้องครับผม นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นกบอนุบาลพี่น้องครับเป็นลูกออสพี่น้องครับผม ก็เอามามันก็ซื่นดีอยู่พี่น้องครับถือว่านั่นอยู่พี่น้องครับถือว่า น่าจะ รอด ประมาณสัก 90% อยู่พี่น้องครับผมครับ เกือบ100พอแล้วพี่น้องครับผมเพราะว่ามัน บ่ตายบ่ได้ไหมพี่น้องครับสักตัวตายนี่หาบ่ได้มีอยู่วางตัวสองตัวมั้งครับที่แบบว่ามันอาจจะ จังไดพี่น้องครับผมครับอาจจะล่าอาจจะยังจากการเดินทางพี่น้องครับแต่ว่านี่ถือว่า สดใสพี่น้องครับผมครับกบเซินดีพี่น้องครับผมพวกหัวพวกอย่างพี่น้องครับเนี่ยพี่น้อง ซุ้มนี่เนี่ยคือซุ้มที่กัดหางเลยพี่น้องครับผมมันกัดหางเจ้าของแล้วก็จะประมาณนี้พี่น้องครับนี่ ก็คิดว่าน่าจะรอดพี่น้องครับผมครับนี่เลี้ยงแบบอนุบาลพี่น้องครับแต่ว่าบ่อที่สองที่เขาเอ็ดนี่จะไปเอากบที่แบบว่า เพิ่นมันตัวใหญ่แล้วพี่น้องครับผมครับพอถามว่านี่ตัวใหญ่แล้วตัวซ้ำเกือบซ้ำนิ้วโป้แล้วนะแม่นมาพ่อถา
ไป โอ้ยใหญ่เติบแล้วครับมันซ้ำโปรตีนละ
โอ้ชานิโปรตีนครับเพิ่นว่า
ซ้ำลำไม้นี่ละ
โอ้ ปานนั้นตีเดียวนี่
แม่นครับ
พอถามว่าตัวละ5 บาทพี่น้องครับไปเอาน้ำพี่น้ำน้องไปเอาน้ำมูเพิ่นน้ำเพื่อนน้ำเซียวเพิ่น
เอา ที่เอาน้ำมันเจียวนี่บันโด
น้ำเซียว ครับผมไปน้ำเซียวพี่น้องครับ อันนี้ก็จะมาลงไว้นี่ว่ามันดูก่อนพี่น้องครับผมเบิ่งสัก200-300ตัวนะประธานเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันจะได้ทันกันพี่น้องครับผมครับจะได้ทันอยู่ทันกินข้าวพร้อมนะประธานเนาะ อันนี้นี่คือแต่งมามาตรฐานเลยมาตัวนี้มา
การ โอ้ยเอามาตรฐานแล้วดิบ่มันเฮ็ด
อันนี้สิโจกกิตมทับอีกแค่นึงพี่น้องครับนี่
แม่นอันเขาตอกลักเป็กไว้ แต่ก่อน
โอ้กบมันถือว่าหมุนบ่
บ่หมุน
แต่ว่าบางแล้วดิมรูปไว้นี่กบมาผมว่ามันจะไปง่อยอยู่สั่นแหล้วเนาะพ่อฐานเนาะ
แม่นนี่แหละ
นี่แหละพี่น้องครับหมกกบสิง่อยเลยแหละพี่น้อง นี่ครับผมว่าไงว่าพี่น้อง FC มากกะ สิได้ไม่เห็นกบเห็นปลาอยากกินกบกะเอากบมากินอยากกินปลากะปลามากินพ่อฐานเนาะ
ได้
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย
โอ้ยแต่มาส้มมันก็ดีใจเลย
ครับผม
คือเขาเฮ็ดไปคือเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละ
ครับผมเอ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมนะพ่อฐานเนาะ
ครับผม
เพราะว่าพี่น้องครับเศรษฐกิจจังซี่แหละพี่น้องครับผมครับเขาก็ต้องพึ่งพาตัวเองให้หลายที่สุดพี่น้องครับอยู่แบบพอเพียง
แม่น
คือว่าตัวใดมันบ่พอซื้อเขาก็จะซื้อนะประธานเนาะ ตัวใดพอเอ็ดได้พอปลูก
แม่น อันใดมัน
พอหาพอเลี้ยงไว้ก็เลี้ยงไว้กิน
บ่ เป็นตาซื้อเขาก็บ่ต้องซื้อหรอกเขาก็เอาอยู่น้ำสางน้ำบ่อเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับผมเบิ่งนะพี่น้องครับลุงฝนกับมื้อนี้ก็สุดยอดเลยพี่น้องเอ็ดถาพานตอกดีๆแล้วก็พร้อมด้วยหัวห้าวพี่น้องครับมื้อนี้ก็จะ เอ็ดห้าวมาแต่พุ่นแน่พี่น้องครับผมครับผมพอถามว่าห้าวอยากได้จัก2 อันแต่ว่าซ้ำนี่เนี่ยอันเดียวก็ได้อยู่ซ้ำนี่เนาะแต่ว่าทั้ง
ซ้ำนี่เอาอันเดียวได้แต่ว่านั่นตัวพุ่นผมอยากได้ตีสองข่าว
ตีสองพี่น้องครับผมต้องพุ่นสะพานมาพุ่นพี่น้องครับ
ตีนี่สิได้ตีไตอีกอยู่
อันนี้ก็ จังอัปเดตทีนึงได้เพียงเด้อสำหรับอันนี้เฮาพี่น้องครับผมครับอันนี้เถียงหน้าน้อยนี่พี่น้องครับผมครับหลังแรกพี่น้องครับผมเมื่อนี้สร้างเพิ่นถ่าหญ้าอยู่พี่น้องครับถ่าไผ่หญ้าอยู่เพิ่นว่าสำหรับโอมบตีเฮาพี่น้อง อาจจะลาชาหน่อยแต่ว่าเฮาค่อยๆเอ็ดไปนะประธานเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาเอ็ดบอกบไปดีซะก่อนแล้วจังไปเอากบมาปล่อยน้องกัน
ครับ
เอาติดตามพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องครับผมครับโอ้หลังจากเมื่อกี้นี่กะทั้งเฮากับเอ็ด อันนั้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมครับสำหรับที่จะขังกบหนึ่งเนาะวันนี้เฮาก็จะมา ซื้อกบพี่น้องครับผมครับที่เป็นแบบ นั่นมันพี่น้องครับตอนแรกว่าจะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยโอ้เป็นยังไงพี่น้องครับผมเดี๋ยวเบิ่งก็พี่น้องครับผมครับนี่พี่น้องครับบอกบเพิ่นพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับนะ อันนี้ตัวนี้พี่น้องครับเอ็ดแบบ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันพี่น้องนะ เต็มอยุแจพุ่นนะพี่น้องครับ ติดตัว
ว้ายตักแก
สุดยอดเลย
ไปยัง
เมืองพี่น้องครับกบเพิ่นไหมงามคักนึงเนาะ
ไปยัง
ไปพี่น้องครับเบิ่งทั้งกันพี่น้องครับเมื่อนี้เฮา เบิ่งนะพี่น้องครับสระ นี่เนี่ยก็เป็นกบอีกรุ่นหนึ่งพี่น้องครับเนี่ย มีแต่บ่อกบพี่น้องครับเบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง โอ้ยงามคักนะพี่น้อง นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พี่น้องครับรุ่นนี้พี่น้องครับมา ไปพี่น้องครับเฮา ไปเบิ่งก่อนเพิ่นน้ำเพิ่นพี่น้องพี่น้องครับ <coughs> พูดน่ะโอ้ย อันนี้กบธรรมชาตินี่พี่น้องครับพูดน่ะ โอ้ลงยุงสีพี่น้องครับนี่ มันก็บ่หนีนะพี่น้องเนาะเอา ไป เบิ่งน้องกันก่อนพี่น้องครับเฮาไปพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับผมครับเนี่ยโอ้นี่พี่น้องนี่ กบน้อยรุ่นนี้นี่พี่น้องครับนี่โอ้ หลาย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 พี่น้องครับนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ง่ายๆครับจะเรียกคือเพิ่นเลยพี่น้องครับต่อไปก็ได้ นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งโซนทางนี้อีกพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยกบเพิ่นไหมพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็น เสี่ยวของคุณพ่อถาพี่น้องครับผมครับสำหรับฟาร์มเนี่ยก็คือฟาร์มป่าต้อยพี่น้องครับผม
แม่นนั่น
จำหน่ายลูกกบพันกบพี่น้องครับมีทุกชนิดมีทุกไส้เห็นบ่ครับอยู่หมองนี่
ของปลาต้อย
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องครับ
ปลาก็มี
ส่วนมากกันปลาอย่างครับคุณแม่ทั้งนี่
อยากกินปลานิ่นอยากกินปลาเขางามก็มี
เจ้ เบิ่งนี่พี่น้องครับอันนี้ได้ตัวละ5 บาทพี่น้องครับนี่พี่น้องครับรุ่นนี้ นี่พ่อปนเลยนี่พี่น้องครับนี่ ตัวละ5 บาทพี่น้องครับถือว่า พอซื้อเพราะมันเป็นตัววิตตายแล้วพี่น้องครับรุ่นนี้คือรุ่นวิตตายแล้วเพิ่นว่า เบิ่งไหนพี่น้องครับมันก็บ่ได้เอ็ดบ่ใหญ่ไปไหนดอกพี่น้อง คือบ่ประมาณนี้ครับผม อันนี้นี่อีกใส่หนึ่งอีกนี่พี่น้องครับนี่คุณพ่ออันนี้รุ่นนี้เท่าไหร่ครับนี่ บ่อนี่จักตัวจักบาทตัวละ10 บาทบ่ โอ้ ครับครับอันนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์มันพี่น้องครับรุ่น เจ้ โอ้
นี่ตัวนี้มัน ของอะไร
คุณนะพี่น้องครับเบิ่งเอาพี่น้อง
มันมีหลายรุ่น
เบิ่งนะคุณนะ โอ้ต้องเอากองโฟมไปมันง่อยเนาะ
แม่นครับมันต้องเอาป้อมขาวๆมันให้ง่อย
เบิ่งนะพี่น้อง คุณนะ พี่น้องครับนี่ เบิ่งพี่น้องครับนี่เอาไปเลี้ยงต่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว
มันมีหลายบ่อครับ ส้นพุ่นก็มี
โอ้ แม่นบ่คุณพ่อ ได้จักเดือนแล้ว
ก็2-3 เดือนนี่ครับ
กบ3 เดือน
บ่ลิงหัวอาหารมันนี่จะเป็นตัวพอพันธุ์มัน
โอ้สิบ่เลี้ยงหัวอาหารครับพ่อพันธุ์นี่
ลิงบ่ลิงบ่ลิงบ่เขียวหัวอาหารมือละคาบ
กินมื้อละคาบพ่อ
ขันเขา
อันนี้นั่น
มัวติลิงขายกับมือละ2 คาบ3 คาบไปแล้ว
อันนี้นี่จังไหนนี่ขายนะไหนจังรุ่นจังสิ
นี่รู้ละ มันบ่ได้จะขายนะมันจะไว้ที่พอพันธุ์เขาจะมาเอา
ครับอันนี้ก็จะไปเป็นพ่อพันธุ์ไหมคุณพ่อ
โลละ100ละนี่
ขายเป็นโลโลละ100พี่น้องครับโลนึงได้มาจากตัวคุณพ่อ
6 ตัว 7 ตัว 7 ตัว 8 ตัว
7-8 ตัวโล
มันเต็มมาได้ดิเนี่ย
อันหมูนี่รุ่นใหญ่บ่นี่
ห้องเลยดิเนี่ย
โอ้ รุ่นนี้คือโลละ100แล้วบ่รุ่นนี้คุณพ่อ โอ้รุ่นห้องแล้วพี่น้องครับ มันเนี่ยไปเอ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยไปขังใส่ซี่มันจะเสื่องกันเองบ่
บ่
ต้องไปแยกไปอย่างอีกหลายขั้นตอนอีก
ให้มันเต็มโตมันแล้วกันเขาจะไปแยกออก
โอ้
เพราะนี่ก็เพาะนั่นแม่พันธุ์นี่ก็พ่อพันธุ์เจ้าของหน่อย
โอ้พี่น้องครับนะ โอ้โทษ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 อ่ะไปพี่น้องครับบัดนี้เราไปเลือกเอากบที่เขาจะเอาไปเลี้ยงนะพี่น้องครับติดตามครับผม โอ้ยเบิ่งนะพี่น้องครับของคุณพ่อเพื่อนพี่น้องครับ
เฮ็ดคอกของเขาแล้วเด้
อันนี้ ต้อยฟาร์มเพื่อนพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งโซนนั้นอีกทางพุ่นก็มีแต่กบเพื่อนว่าอันนี้นี่มีครบวงจรมีทั้งปูทั้งปลาอีกพี่น้องครับอยู่นี่ก็เลย
อันไปเบิ่งท่าพี่ก่อน
โอ้เพิ่นเลี้ยงขาย
ไปเบิ่งท่าพี่ก่อน
อันนี้เลี้ยงขายเป็นอาชีพพี่น้องครับผมครับ
ครับผม
ถือว่าทำรายได้ปีนึงนี่หลายแสนบาทพี่น้องครับผม
แม่นครับ
สำหรับการเลี้ยงกบผมเป็นธรรมดาพี่น้องครับถือว่าเป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพพี่น้องครับที่ถือว่ากำลังมาแรงพี่น้องครับผมครับสำหรับการเลี้ยงกบ
แล้วกันเศรษฐกิจพอเพียงกันล่ะระบุว่าก็เจ้า
ครับผม แต่ว่าคือจังวิถีอีสานเฮานี่คงจะบ่ได้ค้าได้ขายพี่น้องครับมีแต่กินอย่างเดียวหาแบบพอเพียงเนาะพี่เนาะ เบิ่งพี่น้องครับพุ่นนะเอ้ยยาวๆ สุดยอดเลยพี่น้องครับ ห้องแล้วส่วนเท่าไหร่เอ้า ไปพี่น้องครับเฮาบัดนี้เฮาไปจับเอากบเฮาตะกอนน้ำทานเนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งวิธีการจับกบเฮาพี่น้องครับกบเฮาทางพุ่นพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็เป็นปลาผักบุ้งที่จะเอาไว้ให้กบกินคือกัน
คือ
อันนี้ก็กบบ่นี่ครับนี่
แม่นแม่น
น้อยทำไดด้วยนี่
คือให้อาศัย
โอ้ลูกห่วงน้อยต้องเลี้ยงใส่ปลาเดี๋ยวคุณพ่อ
เดี๋ยวมันตั้งเป็นตัวอยู่
โอ้ยมันนี่บ้านหัวอาหารสิน้ำมันกินได้ป่ะครับในบ้านลงสิ
มันก็คอยเก็บกินของมันละวาดว่าหันดอก
โอ้อันนี้หวกน้อยพี่น้องครับเพิ่นจะใส่บอประมาณนี้ไว้ ก็พักเอาอย่างลงไว้ให้มันพี่น้องครับเอ้า ไปพี่น้องครับเฮาไปเอากบเฮาก่อนพี่น้องวันนี้เฮา
ทำกับสวนนั่นแหละ
นี่ครับพี่น้องครับผมเบิ่งเอาพี่น้องครับเนี่ย
มันบ่โดดมันบ่โดด
โอ้วิธีการตักกบพี่น้องครับนั่น พี่น้อง โอ้โหนะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเอาน้ำใส่ไหมเขาทำมาเนี่ย
เดี๋ยวมันจะไปนับกันนี่
นั่น บ่ต้องเอาน้ำใส่
เจ้ โอ้คือดิ่มแห้งได้คุณพ่อมันซ้ำบ่
บ่ตายบ่ตายบ่ตาย
พี่น้องครับคุณนะ ได้บ่ร้อยบ่อยู่นี่
ได้บ่บู มันหลายเติบพี่ดิมันตัวใหญ่
ครับผมไปพี่น้องครับเฮา โอ้สุดยอดพี่น้องครับวันนี้ สินับก่อนพี่น้องครับเบิ่งพี่น้อง
กินได้มาจากไสวะ
ว้ายก็ฮัดเพิ่งน่ะเนาะ พี่น้องครับเนี่ยเอ้ยเบิ่ง
ปลาก็บ่อึด
พี่น้องครับนี่รุ่นนี้ ถือว่างามเลยเนาะลุงงามเนาะ
งาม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 
นี่เพิ่นจะนับพี่น้องครับวันนี้
เดี๋ยวจะมาเว้าสวนนะ
ครับผม
ไปคนละที่ซะก่อนมันหลงนี่ถ้าหลงไปทางหลายก็นี่หลงทางบ่พ่อสิว่ากันนี่
กันเว้าสวนนั่น กัน เว้าสวนนั่นลงเลยติเฮ้ย
หลงแต่เนี่ยละ
บ่ โอ้เสียเงินหรอก เฮ้ยมาเอาตัวนี้กูจะตัวแล้วกูได้ไม่วันกูสิ
พี่น้องครับผมเดี๋ยวให้คุณพ่อ ทำการนับก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับผมครับวันนี้โอ้พี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับครับนี่แหละพี่น้องครับผมครับกบ100พี่น้องครับผมครับนี่ถุงแง่งละ อ่ะบัดนี้มัน
จะไปแค่ถา
มาจับถุงมาเท้า
มันบ่ได้นับยากแต่มันไมแต่จะขึ้นตาสังเลยแล้วจะประเมินกันให้ว่ามัน
บัดนี้
ต้องเกิน
ครับผมบัดนี้
ยังหลุดบ่มี
อันนี้เพิ่นสิ บัดนั้นพี่น้องครับสั่งกิโลเอาพี่น้องครับผมครับสอบที่2พี่น้องครับ โลละ30 บาทพี่น้องครับบัดนี้ โอ้เนาะ
โอ้บ่ตายมันตัวใหญ่
อันนี้รุ่นรอดตายนะครับเนาะ
แม่น
เฮ้ยเลี้ยงจะได้เลี้ยงเบิดกันจังวะ
ครับ
กับงูบ่เขาไปกินมัน
ขี้เกียจ
ละมันละ
มันดึกเบิดเลยขี้เกียจไม่ต้องไปกินเลยขี้เกียจมันละ
เด้
ไม่ได้กินขี้เกียจเรา
ไม่อยู่ดอก
กินเลย
จะไปกิน
ไอ้พ่อถาเลยอย่าแก้สร้าง
บ่
<laughs>
เอาลงไปไหมกบกิน
พี่น้องครับเนี่ยโอ้ อันนี้นี่เลี้ยงจักเดือนพ่อเดือนป่ะเนี่ยกบซ้ำเนี่ย
โอ้ยบ่
โอ้ใหญ่ไวครับพี่น้องครับเนี่ย กบเลี้ยงพ่อเดือนพี่น้องครับ
โอ้ตัวใหญ่เลย
ครับผม
มันเป็นได้
พี่น้องครับทั้งนี้ โอ้สวยงามขนาดพี่น้อง
แต่จังหวะ
กิโลละ100 กว่าบาทพี่น้อง
เอาเบิดแล้ว
โลละ100 กว่าบาทพี่น้องครับผม บอกไงว่าประมาณ3 โลนี่คุณพ่อว่า500พี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องก็จะมาคิดน้ำอยู่ดอกว่าแม่นบ่สบายเนาะ กลายไปแน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับคุณพ่อเพิ่นว่า แถมไป6 โลพอดีคุณพ่อเอา
เอา
สวยงามอันนี้ก็จะแถมอีกนี่พี่น้อง เอาวันนี้มาเทไหมเทคุณพ่อเพิ่นไหม
เอา
พ่อถามโอ้ยมีแต่แถมกับแถมคุณพ่อเพิ่นพี่น้องครับผมมาซื้ออยู่นี่บ่ผิดหวังพี่น้องครับ
เร็วสิแถมเป็นโลพุ่นล่ะอยู่เนี่ยเทใส่
บอน มัน คือเฮามานั่น
โอ้แต่เทบ่อนี่มันพังแล้วนี่
อันมาเอาน้ำมูลน้ำพวกไป คือเดี๋ยวนี้ไอ้ เศรษฐกิจพอเพียง
โอ้ยรอบนี้
อันแบ่งกันไปเลี้ยงจังซี่นี่
ครับผมครับผมแบ่งกันไปเลี้ยงพี่น้องครับ นี่แถมไปเลยพี่น้องครับนี่ คู่ไหมคู่ไหมลุง ไม่บักหลายบักหลาย
โอ้ยบ่จับว่ากันแล้วแต่ดิ
ลาเร็วนะ
คือมันอยู่นี่ดิมันไปใส่เลี่ยมลงมากอ่ะ
มันบ่หนีไปสิคุณพ่อ
บ่
อยู่สาเลยมั้
กันอยู่นี่ลง
พี่น้องครับผมว่าจับโชว์นะครับพระวันนี้ว่า นี่ครับพี่น้องครับสำหรับกบวันนี้ที่เรามาซื้อ พี่น้องครับผมครับเนี่ยโอ้สวยงามเลยพี่น้องครับผมวันนี้
ตอนอยู่นะ มันช่วงนะ
เดี๋ยวใส่น้ำกันครับวันนี้ สุดยอดพี่น้องครับครับวันนี้คือฟาร์ม
อัน
ป่าต้อย
ปลาต้อยต้อยปลาต้อย
ฟาร์มของมันป้าต้อย
ฟาร์มป่าต้อยกบพี่น้องครับผมครับแม่นบอกคุณพ่อ
ครับผม
ป่าต้อยบันโด
ป้าต้อยมันโดนั่นอันกันคันพูดได้อยากได้ก็คืออันมานี่เลย
ครับผมครับเอาลงน้ำจังหน่อยนี่พ่อท้าเขา
ย่ำเอาใส่รถเอาไว้อย่างนี้นะ
บ่ตาย
ครับครับครับโอ้
ควักมันออกกี่
แจมกันนะ
ยพี่น้องครับย่อมพี่น้องครับผมครับ
ส่งใส่ใบกอกนี่
สำหรับปลาต้อยฟาร์มปลาต้อยนี่ผมไม่ธรรมดานะครับหาแถมกบน้อยไปเมื่อกี้ผมไม่ได้น้อยไปแล้วครับผม เพิ่นก็แฟนคลับวิถีอีสานคือกันวันนี้แถมไปให้ต้มซะก่อนเพิ่นว่า
3 กิโลมันได้นะ เอา
แถมก็รอกระเดียคุณพ่อไม่ใช่บุรุษบ่พ่อ มันก็แถมก็รอกระเดียเท่าเดี๋ยวนี้มึงนะพุ่นน่ะ เอ้ยแถมไปต้มส้มเพิ่นว่า
ทีมงานมาเองเนาะ
พี่น้องครับขอบคุณหลายๆพี่น้องครับผมครับสำหรับคุณพ่อต้อยพี่น้องครับผมครับ ป
หัวอาหารปลาดุกแล้วลูก
ลาดุกกันพ่อ
ปลาดุก
โอ้ครับครับขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวอันนี้เป็นเอาจะเอาหัวปลาดุกหน่อยนะพ่อเนาะ สุดยอดพี่น้องครับพ่อเนาะ
บ่น้อยดิ มันกินหมูใหญ่ได้แล้วหมูนี่เอาใหญ่สุดเลย
ครับครับ ครับครับครับ
ไป
มันจะเปื่อยนะพ่อเนาะ เป็นกิโลกว่าพี่น้องครับเบิ้งนะต้มส้มพี่น้องครับต้องขอบคุณป้าต้อยหรือว่าคุณพ่อต้อยหลายพี่น้องครับผมครับวันนี้เอาไปพี่น้องครับผมครับวันนี้เฮาเมื่อพี่น้องครับ
ต้มส้มมัน
พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มาฮอด ที่เลี้ยงกบเขาแล้วพี่น้องครับผมครับวันนี้พ่อถาลงทางไหนพ่อทั้งพี่พ่อถาอยู่ส่วนพี่วันนี้ไหม คนละส่วนพี่น้องครับผมครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งนั่งกันพี่น้องครับโอ้เอ็ดคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมองเลี้ยงกบเขาก็ได้บ่รู้ว่าจะเป็นยังไงดอกพี่น้องครับจะคักแบบใดดอก ค่อยๆเด้อพ่อถาเด้อค่อยๆเด้อ
ค่อยกบค่อยกบพี่น้องเอ้ย
ปล่อยกบพี่น้องเอ้ยรุ่นน้องกันเบิ่งพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวให้ลุงอากเอาทั้งพี่ก้อนพี่น้องครับวันนี้ ลุงอากส่วนนี้ค่อยๆเด้อลุงอากเด้อ ให้พี่น้องมีอย่างเว้ากับกบบอกก่อนจะปล่อยมัน
ฮะก็ให้
ให้ใหญ่ไวๆ
ให้ใหญ่ไปอย่าตัวนี้ไปใส่
<laughs> เอา
เอา
ค่อยๆ
นั่น
พี่น้องครับเบิ่งนะ
นั่น
เนี่ยบัดนี้อย่าว่าได้หมดออกจากแง่งไปเบิด
เว้ย ว้ายบ่ออก
พี่น้องครับเบิ่งนะโอ้มีแต่แนวเดียวพี่น้องบัดนี้เฮามาพระท้าเฮานั่งเนี่ยบัดนี้ อย่าว่าได้ไปยังก็คือตอนแรงก่อนมื้อกันเช้ามาหาเบิ่งเราบ่เห็นพี่น้องเอ้ย คอยเด้อ <laughs> มีแต่ว่าเอ็ดดีเอ็ดดีจักดีแบบใดเว้ยมามื้อกันเช้าเราบ่เห็นจักตัวเราเว้ยพออยู่กลางให้หน้าพอจะไหนพี่น้องว่า
บ่แล้ว
ไปลูกไป
ไปไสล่ะบอกมันไปไสล่ะ
ไปลงน้ำ
ลงน้ำลงในบ่
แม่น
อ๋อนี่แหละครับพี่น้องครับผม สำหรับกบที่เขาซื้อเมื่อนี้ก็ใช้เงินไปทั้งเบิด 1,500 บาทพี่น้องครับผมครับก็ได้กบมาสำนี่ละพี่น้องครับ กบขนาดอยู่มันผมอ่านว่าประมาณจัก300 400
300
ที่400
ประมาณ 300-400ตัวพี่น้องครับผมสามเบิ่ง
ตัว
300 กว่า
อยู่นี่ ครับ นี่แหละพี่น้องครับผมอันนี้นี่เลี้ยงบ่น่าจะเกินอาทิตย์ก็น่าจะ ปิ้งได้ป่นได้แล้ว
แม่นพ่นได้แล้ว
<laughs> อันนี้เขาเอามาเลี้ยงแบบท่านกินพี่น้องครับผมเห็นบ่เห็นบ่ปัญหามันหมดเลยเห็นบ่ผม
ซื้อตังขอ ซื้อตังขอ
มันก็บ่ออกเพราะว่า
เข้าใจเยอะแต่ว่ามันหามุงหมุนเนาะกบจังซี่ก็ได้พี่น้อง
นั่นมันเอาไว้ทางในอยู่เพียมันมีทางในอยู่
นั่นเห็นบ่น่ะ เห็นบ่มันจากมาง่อยทั้งเครื่องผีหลีได้นี่พุ่นน่ะเห็นบ่
แม่น มันก็ขึ้นมาทางเทิงนี่แหละ
บ่ออกมาแล้วพอถาเห็นบ่
มันมีทางในอยู่
เอ็ดดีบ่ล่ะแถวนั้นเอ็ดดีบ่ล่ะ
เฮ็ดดีดี
เอ็ดบ่ดีเห็นบอกมูมันออกหั่นเด้
นี่แล้วมันก็ขึ้นมานี่แล้วมันก็ขึ้นมานี่ล่ะ
มันได้เขาคือเขาล่ะ
นั่นมันก็ลงไปเล่นแล้วมันเย็นได้บัดนี้
ไป เบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องครับ
นั่น
สุดยอดเลยวันนี้พี่น้องเอ้ย
บัดนี้เอาผ้าสีดำมาคุ้มมาปกไว้คือมันเฮ็ด
ครับอ่ะ พี่น้องครับวันนี้เดียว ก็ถือว่าสำเร็จพี่น้องครับผมครับวันนี้เฮาจังสิเฮ็ดอันตอนนี้ลุงอ่างเนาะ
แม่น
เสร็จเอาไม้กาดสองอันได้บ่
เฮ็ดโฮมเฮ็ดโฮม
นี่แหละครับ ก็เอาไม้กาดนี่แหละ
เฮ็ดโฮมให้มันพี่น้อง
แต่ว่าโฮม
กาดนี่แล้วก็
อัน
เป็นโฮมเลย เอาผ้าสแลมดำมา
บ่ได้เฮ็ดนั่นได้เฮ็
พาดเลย
ครับผมพี่น้องครับโอ้สุดยอดเลยนี่ครับพี่น้องครับวันนี้จังสิเฮ็ดโฮมเป็นเงาให้มันเนาะครับเนาะเป็นได้มื้อนี้ทีมงานเฮาถือว่าสำเร็จบ่
ดโฮมมัน คือเฮ็ดโฮม
สุดยอดพี่น้องครับสำหรับ บ่อที่สองพี่น้องครับสำหรับการเอ็ดบ่อกบพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับผมโอ้ยรุ่นนี้พี่น้องครับก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสหลายกว่าบ่อแรกที่เขาเอาหวกมาลงพี่น้องครับ อันนี้นี่คือแบบว่ามาตรฐานบ่ว่าไงว่าบ่ตายพี่น้องครับรุ่นนี้พี่น้อง
อันบาดนี้ยามมาแลงมันสิขึ้นมาพี่ดิ
อันนี้เป็นบ่อดินพี่น้องครับผมครับพี่น้องอันนี้เป็นบ่อดินเลยนะครับผมครับ เป็นบ่อดินแบบธรรมชาติเลยพี่น้องครับผม คิดว่าโอกาสรอดนี่ว่ามัน100 ต่อ 100พี่น้องครับ
โอ้ย 100%
ครับผมว่า 100%
บ่มีตาย
เอาพี่น้องครับผมครับกระจายฝากติดตามคลิปใหม่คลิปใหม่ทั้งช่องของวิถีอีสานเฮาเนาะครับเนาะ
ครับผม
มาคลิปต่อไปมีอย่างพี่น้องเราเบิ่งติดตามกันเอาพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องคร
ผมสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ